โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ
โอเค
ก็เนี่ยนะครับติดตามที่ช่อง สมาคมหวยแห่งประเทศไทยนะครับ ช่องทีวีหวยความเชื่อ
ดีลุงพลผู้ชมทางบ้านนะ
ดวงข่าวต่างๆว้าโถ
แฟนคลับลุงพลนะฮะ
พี่น้องเพิ่นไปเยี่ยมบ้านลุงพลต่อ
แฟนคลับลุงพล
นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
ตัวเลขก็ได้ไปแล้วนะก็จะตามนี้
มาเที่ยวบ้านกกอกนะครับ สมาคมหวยแห่งประเทศไทย ช่องทีวีหวยความเชื่อดวงข่าวต่างๆพี่น้องเลย
เผื่อใครต้องการ
โอ้
แบบพิเศษ
ว้าโถ นะครับ ขนาดค่ำแล้วกับเพื่อนไล่นะครับอันนี้ครับ
3127
โอ้โห
3127 3127
ตอนนี้ คนดูเพื่อนอยู่ตอนนี้ก็752คนนะครับ สมาคมหวยเนาะ
เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์สดแล้วนะฮะ
โอ้โห
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าครั้งนี้ที่เรามาเนี่ย ก็ตามติดกระแสเฉยๆแต่ว่า
ตามติดกระแสเฉยคือผ่านมาบังเอิญผ่านมาไม่ได้มีการเตรียมการล่วงหน้าผ่านมาก็เลยเห็นก็สัมภาษณ์ลุงพลอยู่ก็เลย
โอ้เพิ่นผ่านมาซื่อๆพี่น้อง
ลงมาดูแค่นั้นเองนะฮะไม่ได้
โอ้ ขนาดเพิ่นลงมาดูซื่อๆด้วยนี่โอ้
มาพูดการเมืองการเมืองอะไรเขาพูดมาแล้วก็
สุดยอดเลยครับ
รับชมไป ก็นะครับทำไปรับไปนะฮะไม่ได้มี
755 คนเบิ่งคอมเมนต์เพิ่นครับ Top Chart โอ้สุดยอดเลยครับ
ข้องอะไรกับการเมือง ฝ่ายไหนนะฮะเราเป็นฝ่ายหาตัวเลขอย่างเดียวนะจ๊ะ
โอ้โห
โอเคไหม
ก็ติดตามเพจเพิ่นนี่แหละครับ
ถูกก็โดนด่า นะฮะ ถูกก็โดนด่าโดนชมผิดก็โดนด่าโดนชมเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับ
นี่นะครับ นี่ครับเราก็ทำอย่างนี้ครับแล้วก็กดติดตามเพิ่นนะครับ จึ๊บ กดติดตามนะครับ
เอ๊ะได้เห็นลุงพลแล้ว ดีใจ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 นะฮะเห็นแต่ในทีวีนะครับโอเคทุกคนครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปข้างในป่าแถบที่ฝั่งทางนู้นนะฮะ
นี่นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
ตรงที่เขามีเหตุการณ์กันเราไม่ไปนะครับอีกป่าแถบหนึ่งนะฮะพอดีผ่านมาแค่นั้นเองนะครับ
โอ้ เพิ่นสิพาไปป่าบ่ โอ้บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมาก
ตามกระแสได้มาขายได้เข้าใจค่ะ
โอ้นะครับพี่น้อง
แต่ไม่เข้าใจช่อง
สุดยอดเลย
จุดๆนะฮะเอ้ยอย่าไปว่าเขาเลยนะฮะเขาก็ทำงานเขาตามหน้าที่นักข่าวนั่นแหละนะครับ
นะครับ บรรยากาศก็ยังคง
โอเคสำหรับช่วงนี้ขอบคุณมากครับ
ดีเหมือนเดิมนะครับที่บ้านกกอกนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ